ครับผมอันนี้เอ่อผมก็ผ่ามาแล้วเปิดเปิดปีกไปสามด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมตีเส้นหนึ่งนิ้ว แล้วก็ทำ ทำเอ่อรางไว้ก่อนเนาะ ลงทำทำร่องไว้ก่อน แล้วก็มาตีอีกหนึ่งนิ้ว แล้วก็ทำร่องตีอีกหนึ่งนิ้วทำร่องอันนี้เตรียมไว้นะครับ เวลาเราผ่าจะผ่าทีเดียวเลย ก็เอ่อน้ำมันหนึ่งถังตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เอ่อหน้าอยู่ประมาณเอ่อตัวเนี้ยสี่นิ้วนะครับ ไม้ต่อแผ่นเนี่ยแผ่นหนึ่งสี่นิ้วก็ใช้น้ำมันหนึ่งถังเนี่ยคิดว่าน่าจะ เอ่อ อาจจะพอ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็ทั้งหมด มีทั้งหมดหกปากเนาะเวลาเราผ่าตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาลองดูน้ำมันหนึ่งถังจะพอไหม ป้า มาดูไม้กัน โอ้โห สวยงามนะครับได้อีกหนึ่งแผ่นแล้ว โอเค ครับผมอันนี้ผมผ่าเอ่อท่อนเมื่อกี้เนาะเถาะอ่าผ่าผ่าไปต่อเนื่อง อันนี้จริงๆแล้วเกือบเกือบจะหมดแล้วนะครับ เกือบจะเกือบจะเสร็จงานแล้วเนาะพอดีอันนี้สังเกตดูนะครับทะลุหมดแล้ว เหลือติ่งไว้นิดเดียว เกือบจะเสร็จอ่าแต่ว่ายังไม่เสร็จน้ำมันเครื่องหมดก่อน ก็เมื่อกี้คาดการณ์ว่าก็เอ่อน่าจะพอเพียงพอต่อไม้หนึ่งท่อนที่ผมว่านะครับผ่าทั้งหมดหกปากเนาะความความหนาความหนาของแต่ละแผ่นเนี่ยสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วจะขาดแล้วอ๋อขาดแล้วด้วยซ้ำครับผมแผ่นนี้ขาดแล้วหรือแผ่นนี้นิดเดียวครับผมก็หนึ่งถังนะครับ น้ำมันถังน้ำมันของหนึ่งแปดศูนย์เนี่ยตัวนี้ก็ทุกคนจะทราบว่าเล็กมากนะครับถังถังเล็กมากไม่ถึงครึ่งลิตรด้วยซ้ำจริงๆในประมาณศูนย์จุดเอ่อเดี๋ยวผมดูข้อมูลอีกทีนึงแล้วก็แจ้งไปในอันนี้ดีกว่า อันนี้ถังเอ่อน้ำมันหมดพอดีแน่นไม่เป็นไรแต่น้ำมันหมดแน่นอนตอนนี้อ่าก็เกือบเสร็จนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะใช้เครื่องอย่างรุ่น ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย เนี่ยโอ้ผสมน้ำมันทีนึงเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ถามว่ากำลังแรงม้าดีไหมดี แต่เปลืองน้ำมันค่อนข้างจะต่างกันเยอะ ที่ผมมาเลือกใช้ตัวนี้ก็เพราะว่างานไม้ไม่ได้แผ่นใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นไม้สักด้วย ใช้หนึ่งแปดศูนย์ตัวนี้เพียงพอใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้ว โซ่ซอยเล็ก โอเค ตัวนี้แจ๋วเลย โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้านเอ็มอาร์อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ